ทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรม กับพี่น้องในพื้นที่ซึ่งพี่น้อง ได้ เข้าวัด ก็ทุกวันพระ หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดประมาณสัก 2-3 ส่วน ก็จะออกไป
ก็ได้รับการประสานงานนะครับในภาพรวมจากกระทรวงทรัพย์นะครับว่าในปีงบประมาณ 55 เนี่ยในส่วนของ ตำบลหนองจระเข้นะครับทาง กรมทรัพยากรต่างๆนะครับโดย สำนักทรัพยากรและการเขต3เนี่ยจะมี
หนองแค ทีนี้ที่ไฟฟ้าหินกองอยู่ที่ไหนครับที่นี่ หนองหินกองไฟฟ้าหินกอง ไม่ได้มาต้องฝากท่านอำเภอไปประสานตรงนี้นะครับ ดูแลให้ทางนายก
ให้ ตัวเองมีความสุขคนอื่นก็มีความสุข เราเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นผู้บริหาร องค์กรปกครอง
นี้นะฮะตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดสระบุรีหนองแคนะครับแล้วก็ทางท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทางท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับเรียนเชิญนะครับ ให้ออกมาบริการนะครับให้กับพี่น้องชาวตำบลหนองจระเข้และก็ตำบลใกล้เคียงนะครับ หลายทุกภาคส่วนได้ออกมาเยี่ยมเยียนนะครับ พบปะกับพี่น้องชาวตำบลหนองจระเข้เรานะครับดังนั้น พี่น้องนะครับที่มี สิ่งต่างๆที่อยากจะ จังหวัดสระบุรีครับเรียนเชิญครับ ครับพี่น้อง
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านถาวรพรหมชัย ท่านปลัดจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาด ที่เคารพครับผม
ถิ่น พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพี่น้องชาวหนองจระเข้ ชาวหนองแค ที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ต้องขอบคุณทางพื้นที่ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วม โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน เมื่อเช้าท่านปลัดจังหวัด กับหัวหน้าส่วนราชการทาง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สระบุรีในเขตพื้นที่ ของท่านนะครับ ก็เริ่มประชุมเพื่อพิจารณาปัญหาความเดือดร้อน ผมอ่านจากข้อมูลเนี่ยผมก็ยัง ไม่ ชัดเจนว่า ถนนมันเกี่ยวกับน้ำท่วมยังไงมันป้องกันน้ำท่วมยังไงก็ ท่านปลัดจังหวัดของทางอำเภอหนองแค ที่ให้นำเข้าสู่เวที ประชุมเมื่อตอน9 โมงเช้า เมื่อตอน9 โมงเช้าผมไม่ได้มาผมไป อีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการเข้าวัดฟังธรรมวันธรรมสวนะเฉลิมพระเกียรติ ที่โอกาสนี้ได้กราบนมัสการ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าท่าน เจ้าวาดวัดหนองตาเดี้ยง ตำบลหนองจระเข้ขอบคุณสำนักงาน ศูนย์พัฒนาสังคมที่ 62 ใช่ไหมทางหน่วยงานของ
จระเข้ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ เมื่อตอนเช้านี้ได้มีการประชุมในเรื่องของประเด็นปัญหาความเดือดร้อน ที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองจระเข้ได้ เสนอไปจังหวัดเพื่อขอรับความช่วยเหลือในส่วนที่ เกินความสามารถขององค์กรปกครองท้องถิ่นนั่นก็คือเกินความสามารถของ อบต.หนองจระเข้นะครับ ก็มี2ประเด็นปัญหาอย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนแล้วนะครับเรื่องแรกนะครับที่ท่านนายกได้นำเสนอคือปัญหาน้ำท่วมนะครับอย่างที่ทราบว่า หนองจระเข้นี่ก็เป็นพื้น
ลำดับที่2นะครับมอบทุนการศึกษานักเรียนม.ปลายที่เคยบริจาคโลหิตนะครับ ปีนะครับ น้อยและยากไร้ จำนวน10รายนะครับ นะครับและลำดับต่อไปนะครับก็ได้ให้ทางสตรีที่มีอายุ15 ปีขึ้นไปนะครับสมัคร
อ๋ออยู่หลังเนี่ย เอามอบเลยครับ มอบเลยครับมอบเลยครับ ทางอบจเชิญ
นะครับเครื่องพ่นนะครับ
นี่ใช่ไหม เอาสจ
นะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็ มอบนะครับปลานะครับโดยการสนับสนุน
เชิญครับ เชิญครับเอาตากแดด เชิญครับ
นะครับต่อจากนั้นนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับทางหัวหน้าส่วนนะครับราชการจังหวัดสระบุรีแล้วก็ทางหัวหน้าส่วนของอำเภอหนองแคจังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่านะครับจะไปทำการปล่อยปลานะครับในบริเวณบ่อนะครับสระน้ำของวัด ราชการนะครับที่ได้มาออกให้บริการนะครับก็ขออยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เดินเยี่ยมชมนะครับและใช้บริการนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางคณะได้มา ให้บริการถึงที่นะครับก็ถือว่าเป็นการ สละเวลามีค่านะครับในการทำงานในวันนี้นะฮะออกมาให้บริการกับพี่น้องชาวตำบลหนองจระเข้นะครับตำบลโคกแย้นะครับและเขตใกล้เคียงที่ได้ข่าวนะครับได้ยินข่าวว่าวันนี้
เขาขายก็มีขาย นี่อาจารย์ก็ทำให้ อ้าวทำไมไม่ทำเองล่ะจะได้ไปเป็นที่ระลึก อ้าวหัดทำลูก ฮะ หัดทำเวลาไป อะไรนะฮะ ร้อนจริงนะ ร้อนมีคนป่วยเพิ่มขึ้นนะ ร้อนมาก